สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้แดงก็มาถึงบ้านจุมศรีแล้วค่ะ
การมาจะเสาเลยเนี่ย
ท่านผู้ชม นี่ทางเขาวัดข้างหลัง จ้แดงเต็มไปด้วยรถ ข้างหน้าก็เต็ม นะหาจอดมองจอดรถ นี่ ไปจอดทางหน้าพูนก็ได้เขามาทางหลังบ่เขา
วัดเขาวัดได้บ่ จอดบ่เขาวัดบ่
นี่เขาเดินนี่ได้บ่
เออเต็มเลย ออกเนี่ย
ทางเขาได้เขาเจ้าก็เข้าไปแล้วเนาะ เอาไปจอดนี่จะหาจอดทางหน้าค่ะ หาจอดทางเขา
มาเสาแล้วมันชนเสาเขา
เออ นี่ ต่อถ่ายรถคันนี้
หน้าบ้านเขาจอดแม่
บ่ เอาก็ยับไปอีกตัว
จอดจังเดียวเนาะ เออก็อย่าจอดดอก
เออหาหมองจอดเอา
ใจเย็น
ท่านผู้ชมนี่หน้าทางเขาวัดทางหน้าได้นี่เมื่อกี้มาทางลัดข้างหลัง
ๆจอดอยู่ก็ได้
เต็มแล้วทางนี้ก็ได้นี่ทางหน้านี่มีอยู่ พุ่นไปจอดพุ่นก็ได้ ไปอีกก็ได้ลูกบนนั้นจังเขามาจอด นี่ทางนี้ก็ได้ นี่ค่ะเลี้ยวขวาเขาวัด จุมศรีพัฒนารามค่ะท่านผู้ชม จ้แดงก็มาฮอดแตะเช้าเลย คนขายของหลายหลาย ขายผลไม้อยู่ข้างหลัง จ้แดง ทางเขามากกันหลาย ข้างหน้านี่ขายหยังเนาะเนาะ โอ้ท่านผู้ชม ร้านขาย สวยขายแหวน ขายเข็มขัด ขายเสื้อขาว เนาะสินค้าหลาย แต่ว่าบ่ให้ตั้งในวัดแม่นบ่ ถึงหน้าวัดแล้วค่ะท่านผู้ชม รถอยู่ในวัดกันแน่นค่ะ ของมหัดออกไปจอดหน้าปากทางเขาทางดำพุ่นค่ะ เพิ่นยังถวายทานยังบ่แล้วเลย ได้ยินเสียงเพิ่นถวายทานนี่ค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศในเช้ามื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ เสาศาลาการประเรียนต้นละ 10,000 บาทค่ะท่านผู้ชม เอ้า สงสัยจะเป็นห้องน้ำเพิ่นค่ะ สงสัยเป็นห้องน้ำเลี้ยงใส่ลายอยู่เนาะ มีรถ ตรงนี้เพิ่นสิสร้างศาลาตรงรถอยู่ แต่ว่าเพิ่นคูนดินน้อยๆน้อยๆศาลาน้อยละมั้งบ่ใหญ่ที่นี่ แม่นรถจอดได้บ่กี่คัน ประมาณ8 คันเนาะค่ะ วันนี้วันแม่เด็กไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม นี่ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศในวัด ซื้อตัวไหนนายพระหัตถ์ ซื้อตัวใดเจ๊ดู
65 ว่าจะบ่ซื้อเลข
หกหางเอายังอยู่บ่ยังอยู่บ่
ว่า จะบ่ซื้อเลขแล้วนี่มันให้
ยังมีติ
15 10ใบ
ใส่ด้วยล่ะ
อันนี้เลขชุดหา
อ๋อ ท่านผู้ชมเจ๊แดงกับเมาส์ลอตเตอรี่ออกมาแล้ว
เจ๊แดงลอตเตอรี่เลขอะไรมา
57นี่ค่ะ
56 57 58ครับผม
58 56 57ชุด15ใบ90ล้านบ่ลูก
90 ล้าน
90ล้าน
เลี่ยงกันไว้จังซี่เออ
เมามาแล้ว
เลี่ยงกันไว้เนาะ
จ้ะ อ้าว758ตรงเป๊ะ
ตรงเปี้ยกับบ้านนั่นนี่กับตะเคียนนั่นเลย
สาธุ ออก 3 ตัวท้ายก็ได้2ตัวหน้าก็ได้ รางวัลที่ 1 ก็ได้
เจ๊แดงซื้อเลขหยังมา
ค่านั่นเจ๊แดงซื้อตัวนั้นล่ะ
58 56
56 57 58ครับ
ค่ะ ค่ะ
หนูหูเลยว่าเจสนใจตัวนี้หลายกว่าอื่น
ซื้อไว้หลายเลยดิตัวนี้ในกระเป๋า
เนี่ย เออ
เต็มอยู่ครับไป
คันออก 56ขอ
ไม่ก็ซื้อมันนั่นแหละ
หนูมาจำหนูได้บ่
ให้ถูก
ครับ
หนูมาจากชลบุรี
อ๋อ
56 57 58
จำได้จำได้ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเจ๊แดงกระทาออกอยู่ถ่าอยู่ทางนอกละค่ะบ่ได้เข้าไปถ่ายทางในข้างหลังเจ๊แดงเพิ่นติดว่าบอกว่าติดป้ายว่าห้ามถ่ายวิดีโอเนาะคนหลาย ก็เลยบ่ถ่ายค่ะท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนึงเนาะกระซิบกระซิบบอกกันไว้ ช่วงโควิดอยู่ห้ามอยู่ใกล้กันแต่ว่าด้านหลังเฮาก็แน่นไปด้วยคนที่มาทำบุญเนาะค่ะในเช้ามื้อนี้เป็นวันพระแล้วก็เป็นวันแม่นำ คนก็เลยมาทำบุญเฮาก็ถ่ายแต่หม้องคนน้อยๆนี่ล่ะ รอตัวเลขกันอยู่ค่ะท่านผู้ชมจากปู่ชีปะขาว ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดให้ตัวใดเนาะค่ะ ต่างคนต่างมารอแต่ตอนนี้ถามไผก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้ ปู่ชีปะขาวคงจะให้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ประกาศเป็นทางการประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะท่านผู้ชม หลังเสร็จพิธีแล้วเพิ่นก็คือสิประกาศเพิ่นก็คือสิให้เขียนให้เนาะแม่จำเพิ่นก็ได้ มาจากไสค่ะ
มาจากกันผาขาวเมืองเลยครับ
จากเลยโด ยตรงเลยแม่นบ่โอ้ยขายลอตเตอรี่เนาะ
ครับ เจนกพี่สาวอยู่บ้านน่ะ
บ้านบ่ บ่
ถือเบิ่งเราเบิ่งเจ๊แดงซุมื้อละ
บ่
ว่าแม่นเบิดมื้อหายใจออกเป็นเจ๊แดงละอยู่บ้านนะ
เออ เออฝากบอกขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อฝากขอบคุณเพิ่นแหน่
ครับ เราก็เล่นมันสั่งให้ผมมาทานอยู่นี่นำ
อืมมาเบิ่งเนาะ
ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสั่งให้มาเอาเลขพร้อม
คือบ่เอิ้นใส่กันแต่มาทีแรกจะได้อุดหนุนเนาะเออเหมาไปแล้ว
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังดอก
เหมาไปแล้วหลายพันหลายหมื่น
ครับบ่เป็นหยัง
เบิดแล้วบ่ตัวดัง
ตัวใดล่ะครับตัวดัง
ตัว 57 58 59นะ
57 มีตั้งแต่ตัวกลับเหรอครับมี 95
เออ บ่ อ๋อมันยังแต่ตัวกลับมันบ่
ครับ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วหลายปึกแล้วเห็นบ่นั่นอยู่แผงข้างนอกน่ะ
ครับ
เอามามันบ่ทันถึงเนาะ
ใกล้เบิดแล้วล่ะครับ
จ้ะจ้ะเอาโชคดีร่ำรวย
ครับผม
ค่ะถูกหวยถูกลอตเตอรี่
เดี๋ยวจะหาหกดิ
ยังหลาย
พี่สาวอัน เจนกอยู่บ้านพุ่นล่ะเพิ่นเบิ่งดี
บอก บอกแน่เจ๊แดงเหมา56มันก็สิพอ50 60ใบมา56น่ะ
ครับ
อยู่นี่ก็ปึกหนึ่งแล้วก็
เราได้นำเจ๊แดง 40,000 40,000-50,000นี่ล่ะเพิ่นเลยฝากเงินมาทาน
ซื้อแต่มื้อที่แรก บ่ ป๊าด อ๋อสาธุ
2,000ตั้งแต่วันเสาร์พุ่นนะครับ
สาธุโมทนานำค่ะ
วันนี้มื้อนี้ก็เลยให้ผมมาถามเลข
บ่ ยังบ่ทันให้เนาะปู่ชีปะขาวเพิ่นอาจจะให้แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บอกเนาะ
มาถามเลข ครับ ครับผม
ทางอันแม่จำเพิ่นอาจจะได้แล้วล่ะ
วันนี้มื้อใดล่ะมื้อคืนนี้ก็เบิ่งของแม่แดงเนาะอันที่ว่าไป
จ้ะ อ๋อแม่ปทุมทองเขาเจ้าก็ถูกมาหางวดแล้วเด้
ครับ ที่ว่าไปซองวัดนะครับ
นั่นล่ะจังว่าซื้อ57 58นั่นล่ะ ไปสองวัดมื้อนั้น แล้วก็ตรงพุ่นเขาเจ้าถูกทุกงวดถูกเป็นล้านๆ10กว่าล้าน
ครับ
ก็ งวดนี้เพิ่นก็ได้56 456 356
เห็นอยู่
756 956นั่นแหละเขาเจ้าซื้อ
เห็นแม่แดงไป ตอนแรกไปวัดตะเคียน
ปทุม
ใหญ่หันก่อนเนาะที่ว่าไปแต่งหน้า
ปทุมทอง
<laughs> แต่งหน้าเนาะ
แม่น ไปแต่งหน้า
โอ้แม่แดงแต่งหน้ากับว่าแต่งหน้านี่ต่างกันคักอยู่ตัวแต่ว่าอันเถาะ
มื้อวานบ่มีเวลาแต่งหน้าส้มก็ส้ม
เออ
ไปต่อพุ่นเลยจนว่ามืดฮอดบ้าน
เห็นแต่ เจ๊แดงว่าโอ้ ย่องเจ้าของก็เป็นว่าซั่นว่า ใครอยู่ดอกย่องแล้วก็เพิ่นก็ให้รางวัลแม่อยู่ดอกวันแม่
โอ้เพิ่นถือ
โชคดีเนาะ
เดี๋ยวทำบุญนำเพิ่นก่อนค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ถือบาตรเลาะ
เห็นหน้าเจ้เห็นหน้าแต่เจ้แดงต้นน่ะ
จ้ะเอาเงินมาทำบุญนำเพิ่นแหน่น้องหน่อย
เป็นแต่
เพิ่นให้แล้วบ่แม่ แม่เพิ่นให้แล้วบ่
ให้แล้ว
ฮะ
816
816อ้าว
มีแต่หนึ่ง
อันนี้เด้แม่
816
แม่สองแห่งรู้เรื่อง
เข้าไปว่างหันคือเห็นหัวตะตั้ง
เพิ่นให้แล้วติค่ะ
ได้แล้วบ่จังเมียเนาะ
816ปีได้
แม่นบ่เข้าไปว่างหันเข้าไปว่างนั้นเพิ่นบ่ทันบวงสรวงเพิ่นเพิ่งจะขนอีหยังขึ้นฮ้าน
ค่ะ
เออเพิ่นบ่ทันบวงสรวงเพิ่นสิให้อยู่บ่ มันแม่นอยู่บ่ 816
แต่ว่า เพิ่นออกมาเพิ่นก็ว่า816
ตัวใดก็ตัวใดเพิ่นให้แล้วบ่
ให้แล้วบ่ค่ะ
ใช่
816
816ใช่ละ816 นี่บ่
นั่นนะครับนั่นนะ
816กับหยัง
816 83 36
83 กับ 36
83 กับ36
ครับ
อ้าวเหมาลอตเตอรี่เฮา
นี่บ่ลอตเตอรี่
816
816
บ่มีดอกเขาเจ้ายากมากเขาเจ้ากระถาม
83กับ36เนาะสองตัว
บ่มีเห็นบ่
816 83กับ36
แผงหนึ่ง
816เอาท่านผู้ชมเพิ่นกำลังมาจากวัด
คนกำลังมาหลายมาหลาย
816ออกตั้งงวดก่อนนี่แค่เนาะ816กับ83กับ36 816ซื้อ6กลับอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม618เออสวย168เลยตัวสิได้น่ะเพิ่นบอกแล้วบ่แม่
บอกแล้วก็ตัวหมู่เจ้าเว้ากันอยู่นี่ละ
บอกแล้ว 816บัดนี้สองตัวได้ตัวใด
สองตัวก็3
38
38
หรือ36
แล้วเอาใบนึง 36 38 36
โห
เพิ่นเขียนใส่กระดาษคือเก่าบ่ค่ะ
จ้าเพิ่นเขียนใส่ยกขึ้นเลย
อ๋อบ่
สมเพิ่นว่าเพิ่นบ่ปิดบ่บังเนาะ
แต่ข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่าย
ค่ะเพิ่นบ่ปิด
เออได้ยินได้ยิน
ค่ะได้ยินแล้ว 816กับ38 36
บ่แม่เอาไว้ 16 นี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนมาเพิ่นเขียนมา83กับ6กับ36
เดี๋ยวเฮาค่อยเข้าไปเบิ่ง
เพิ่นเขียนมา
เข้าไปเบิ่งเฮาก็
เออเดี๋ยวคันเขาไปเบิ่งจะมาบอกค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงเขาไปเบิ่งก่อน
บ่ทายดอก
แม่ได้เขียนมาอยู่บ่ ได้เขียนมาอยู่บ่ ได้เขียนมาอยู่บ่ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่แม่
อัน แปดอัน
โอ้ยละลายนี่
816
816ว่าซั่น816ไปเบิ่งกับตาก่อน ตัวใดตัวใด
นั่นเด้อเพิ่นเขียนให้อยู่
ใส่ดูใส่ดู นี่บ่
เออผู้เพิ่นนั่งอยู่เห็นหมอส่งคักว่าซั่นเพิ่นว่า
เอานี่
38 36
816กับ38 36เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง
ทายนำแหน่
816
ทายนำแหน่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เบิ่งน้ำเพิ่นกันเบิ่งน้ำเพิ่นกัน
ถือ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 ก่อนกับสีได้คือกัน
เอาทายเดี๋ยว
ข่อยเอาอยู่38ให้คนนะ
38ยังอยู่ครับ
นั่นแหละข่อยเอาอยู่
เอาท่านผู้ชม โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกัน
ครับ
รวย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 เฮงเฮง
รวยๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ816
ให้กล้องเบิ่งหน่อยนะครับ
จังใดก่อว่าจังใดก่อแม่
เพิ่นว่าสิปล่อยใหม่เพิ่นมากันไทยเพิ่นบ่ให้ถ่ายเอา
เพิ่นสิปล่อยไหม อ๋อ
เออเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นถ่ายหลายโพดเพิ่นสิปล่อยใหม่เพิ่นมาให้แล้วว่าซั่น
เอาเอา
ตูนเพิ่นมาบอกว่าหั่น
บ่
จะเพิ่มไปจะเพิ่มไปเพิ่นสิปล่อยใหม่ว่าซั่น
เอา บ่อ๋อเอารอรอรอค่ะท่านผู้ชม รอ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 จังใดก่อ
ฮะ
เพิ่นว่าจังใดก่อเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเอา
เอาเพิ่นว่าอัน เพิ่นอันคนถ่ายรูปหลายเพิ่นสิเอาป้ายลงเพิ่นสิให้ใหม่เพิ่นสิปล่อยใหม่แต่ว่าตัวเดียวกันนั่น
เออ อ๋ออ๋อ
ตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่น
ล่ะเออ
อ๋อ
หมายความว่าตัว
ว่าจังซั่นเนี่ย
ผู้อยู่ไกลบ่เห็นบัดนี้ผู้อยู่
เดียวกัน
อืม
ใกล้เห็นก่อน
เออผู้นี้ไปผู้ใดไปเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายรูปใหม่
บัดนี้ผู้อยู่ไกลได้
อ๋อเอาลงก่อนเดี๋ยวเสียวขึ้นไหม
เอาตัวเพิ่นได้เอาลงเดี๋ยว เออเดี๋ยวจะเอาขึ้นใหม่ให้ตัวเก่านั่นล่ะ
อ๋อนึกว่าแม่นตัวใหม่
เออบ่แม่นตัวใหม่
เพิ่นสิให้ตัวใหม่
อ๋อ
ดอก
ใจแล้วค่ะนะ
บ่บ่เอาตัวเก่าแล้วท่านผู้ชม
เก่าเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไว้จังซี่เพิ่นเอาลงแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวจังปล่อยใหม่ปล่อยใหม่หมายความว่าสิเอาตัวใหม่ขึ้นนั่นเอาตัวเก่านี่ล่ะขึ้น
เออสรุป จ้าจ้าโอเค
อ๋อ
ป้ายเก่าขึ้นนี่ล่ะ
จ้า
จ้าเมื่อกี้คนหลายเพิ่นก็เลยเอาป้ายลง
แม่นคนเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูป
เออเอา สรุปคือ816กับ38 36เนาะ
แม่นแม่น
ล่างสาม
816กับ83กับ36
อ๋อ83 36เออกลับกันแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
83กับ36 อ๋อ
มา
เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย
พวกแม่
ถูกหวย
บ่ฮู้ว่า
816 กับ 83
เอารวยรวยรวยอย่าลืม18 16 17ฮะ
อันนี้ช่องยังค่ะ
ช่องใด ช่องใด
อ๋อไม่มีช่องค่ะลูกสาวค่ะ
ไม่มีช่อง เพิ่นถ่ายซื้อ
ติดตามคลิปเจ๊แดงอยู่
ขอบคุณค่ะ เอาฝึกถ่าย ถ่ายรูป
ว่าจะมาถาม
ถ่ายภาพเป็นแนวนอน
ไอ้ช่อง YouTube เนี่ยเราทำยังไงเหรอ
ไปจังไหน
ก็โหลดลงคลิปเลยโทรโหลดลงคลิปก่อนโหลดคลิปลงเครื่องก่อน
มาฟัง มาฟังป้าแดง
ถ่ายภาพเป็นแนวนอนแล้วก็ตัดต่อแล้วก็เอาลงคลิปเลย เอาลงใน YouTube เลย
แล้ว YouTube นี่เราทำยังไงคะเราเปิด
ใน YouTube เปิดเองเราเปิดเอง
เหรอ
เปิดเองค่ะ เรียนรู้ได้ในอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ช่องเพิ่นน่ะ ไปเรียนรู้ตรงนั้นสิมีทุกขั้นตอนเลย ค่ะ
เอาสิมา
นี่ทุกขั้นตอนเนาะค่ะ ใครอยากเปิดสร้างรายได้ หารายได้ด้วยโทรศัพท์ด้วยเอเอ็นอย่างด้วย YouTube หาเงินทาง YouTube มันจะเป็นรายได้ของเราค่ะท่านผู้ชม ฝากเตือนน่ะก็โหลด KineMaster เข้ามา โหลดสตูดิโอ เข้ามา โหลดคลิปแอปตัดต่อ KineMaster หรือแอปอะไรก็ได้ตัดต่อ แล้วก็โหลด YT Studio ช่องของเราเข้ามา มีสองอย่างนี่เราโหลดเข้ามา แล้วก็ปล่อยลงคลิปใน ช่องขวามือขวามือของ YouTube มันบ่มันจะเป็นอันรูปวิดีโออยู่ฮะก็กดเข้าไปรูปวิดีโอฮะก็ปล่อยลงไป
มันจะเป็นเรา
ก็ปล่อยคลิปลงไปแล้วก็ตั้งชื่อช่องชื่ออะไร ไปดูอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ด้วยค่ะเลยมีทุกอย่างเลย อาโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ